สบายดีพี่น้อง พบพ้อกับเจ้ศรีมื้อนี้ มาหาเจ๊เจี๊ยบ อัปปีซาลอนพี่น้องค่ะ
สบายดีจ้า
มื้อนี้สิมาให้นางอันนั้นผมให้ ตัดเองแหละค่ะ หน้าม้านี่ แต่ว่ามันบ่อันนั้นเลย สิมาให้นางแปลงให้ค่ะ มาดูด้วยกันนะคะ วันนี้เจ๊ศรีจะได้ทรงเกรียนกระโปงไหม อะไรเนี่ย
เอาเกรียนกระโปงใช่ไหม
เออ เอาตีนมันขึ้นก่อน นิดนึงนะ
อ่ะ
นิดจริงๆ นะ
นิดไม่นิดก็ฉันเป็นคนตัด จะมายุ่งอะไรกับฉันล่ะ
กูฮู้ กูฮู้ <laughs> มึงอยู่ซื่อๆ แบบว่า ปล่อยให้กูตัดตามนิสัยของกู
อยู่เฉยๆ ค่ะ เดี๋ยวฉันจัดการเองค่ะ
นี่อีกแล้ว เพื่อนอีกแล้ว
ขึ้น
อย่าบังกล้องติล่ะ
เอ้า บ่ให้บังขึ้นมาใส่ ก็จับอย่างนี้มา หูเอาไว้ไหม
<laughs> บ่แม่นเอามาละได้ตัดหูแม่นะ อย่าไล่
นิดเดียว
ฉันบ่ได้ให้เอาขึ้นแบบนั้น
ขึ้นอย่างนี้จะขึ้นยังไงล่ะ
ฉันให้เอาแต่ตีนมันนี่นะ ฉันให้มันซ้ำกัน
เออ ก็ต้องเอาตัวนี้เอา
ฉันบอกให้เอาแต่ตีนมันขึ้น
โอ้ย มันก็นั่นแหละว่ะ
มันบ่ได้แม่นทรงตามใจช่างนะหญิงห้วย
เชื่อฉัน เชื่อฉัน ฉันเป็นช่าง
ค่ะ แหว่งโอ้จ้า
แหว่งที่ไหนล่ะ มันยังไม่เสร็จเลย
นิดเดียว
เออ รู้แล้ว
ทำไมฉันหายซากว่ามีแล้ว มาขึ้น
ก็ลบเหลี่ยมมันไง ก็ได้แล้วนี่
ใส่ลงมาดู
ก็นี่ไง ก็นี่ไง
แตกให้หน่อยเนี่ย ค่ะ มาเอาข้างนี้ก่อน โอ้ย หูฉันอื้อ ฮ้อนเด้ ลาดแต่ดอนแต่เปื่อยอันนี้
เอาตัวละคืออะไร
อ๋อ คือเห็นเจ็บแต่สร้าง
สร้าง
ตัวผมฉันกะซาแล้วนะ จะได้อย่างที่คิดหรือเปล่า
ทำไม
โอ้ย จับหัวลูกค้าก็จับแฮงๆ บักกอกใส่ซะหญิง วันนี้อัปปีซาลอน เปิดค่ะ อย่าให้เสียชื่อเด้อ ห้องสร้างนะคือมาห้องดังแท้จอกจอก
เอาไว้บ่ฮู้ ยากเลย เกะกะบ่ฮู้
คันเธอพาตัด ฉันก็สิตัดอยู่ก็ได้
ทำไมมันเกี่ยวกัน
ดูข้างหน้าน่ะ มันนั่นไหม
ทำไมข้างหน้ามันไม่ตรงเลย
ไม่รู้ดู
เออ ใช่ ใช่ เฉยนะ
แล้วก็หวีด้วยนะ
รู้แล้ว
เฮ้ย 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 พ่อ พี่น้อง แดกเขาว่าฉัน
ก็มันไม่เข้าเนาะ มันไม่ได้เจ็บ ไม่ได้ปวดเลยนะเนี่ย
ก็มันนั่นเลยเนาะ มันต่ำกระดูกฉันนะกะฮู้ว่าหนาฉันกระดูก
จะตื่นทำไมล่ะ ฉันไม่ได้ให้เธอตื่นนะ
สวยเด้ออีเอ้ย
โอ๊ย
หิวฉันเด้อ
คิวเธอกับเรื่องคิวฉันเนาะ
นั่นแหละคันว่าวค่ะ ทางใดมันเชิญโอกัน
เท่ากันแล้วแหละ
แม่นจะบอกนะ
โอเค
มือวางนี่ก็เอาขึ้นดี
ว่าตัด ผมทำไมไม่ตัดคนคิ้ว
ๆใช้คนขี้แว่งแล้วก็จับ
มาข้างหลัง
ซ้ำกันแล้วบ่คะพี่น้องคะ วูบวาบวูบวาบอยู่ มืดจัง
อะไรแล้ว
มันคืออะไร แป๊บหนึ่งนะคะ
มาเร็วๆข้างหลังน่ะ
นี่นะข้างหลังก็ เอาเหมือนเกียนกระโปรงก็ได้ ดีๆเด้
เก็บกระโปรงหรือเปล่าเอาไม่ลงเนาะ
อ เธอขูดอะไรอ่ะขูดหนัง
ก็ขูดผมเลย
ขูดคนขี้ข้านบอกคะ
ขูดผมนี่เลยค่ะ เฉยอย่าเพิ่งตีง
ฉันอยากนอนนะ
ฉันไม่ได้ให้เธอมานอน อยู่เฉยๆสิ
ฉันอยากหวีนะ
หวีก็ให้มันเสร็จก่อนค่อยหวี ว่ะ นะ
เธอเอาขึ้นสูงกว่าใด
นิดเดียว
ได้เบิ่งดูครับกัน สมมุติติ้ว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 ขึ้นได้บ่วะ หรือว่า
ไม่เอาแล้วแค่นี้เลยอันนี้กำลังสวยอยู่นี่
เอาไปมาเลยไปส่งตามใจสร้างพี่น้องค่ะ ขั้นหนาได้แบบนี้
มันกำลังสวยอยู่
เป็นจะได้ ฉันอยากเห็นข้างหลังอยู่
โอ้ยมันจะสวยก็แล้วกันน่ะ ดูดิ สวยแล้ว
เป่าใดให้ฉันด้วย
ไม่เป่าไม่เปิดหรอก
อ้าว หรือว่า
ไม่สิเด้อ ไม่ออกไม่
บ่
จ้ามันยาวเกินกันเนี่ยเห็นไหม
อ้าย ยาหลาย
อะไรอะไร ตรงนี้โอเคแล้วมันอยากจะสั้นแล้วทางนี้ตัดไปยังไงไม่รู้
จะคล้องนั่นแหละ
ฉันยังไม่ได้ตัดข้างบนเลยนะจ๊ะ
แม่นแต่บอก
เออนี่ อย่ามาว่าจะโค้งนะคะตัวเองตัดผมตัวเองมาก่อน
บ่แม่นหัวฉันเอียงมั้ง
ไหนดูดิ อ่ะสวยแล้วพอ
ในบ้างขึ้นล่ะ สวยอยู่บ่ครับพี่น้อง้คะ
สวยแล วไม่สวยอะไรมันจะเที่ยงอยู่แล้วแหละ
เป้าให้นะตีหุ่น
เดี๋ยวก็สิ
เอาแป้งมาทงมาทาให้แน่มันคัน
โอ๊ย ตัดก็ตัดฟรีนี่มาเปลืองฟองเปลืองแป้งอีกอะไรนักหนาฮะ แป้งก็ต้องมาเอากับเขาอีก ตัดก็ตัดฟรี
ก็มันคันเนาะ เครื่องได้อย่ามาเป่ามันคัน อาปีซาลอนหายแต่ลูกค้าสัมพอเด้อมันจังเจ๊งนี่
มันไม่เจ๊งหรอกแค่ปิดเฉยๆ
จะเจ๊งนั่นแหละ
ไม่เคยเจ๊งจ้ะ
มาแตกต่างกันดอกอันปิดกับเจ๊งนะ
ไม่ เจ๊งก็คือเจ๊งปิดก็คือปิด เอาแป้งนี่10 บาทก็พอแล้วใช้อะไรนักหนา
ซื้อกระป๋องละเท่าใดว่าแป้ง
ปองละตั้ง10 บาทนะ
10 บาทแค่นั้น <laughs> หัวฉันหงอก ว้าวแห้งๆพี่น้องข้างบ้านนี่เขาเจ้าเสียโอ้ยโอ้โหเนาะ ว้าวก็บ่ได้บ้า
จะไม่กระดิกกระดิ่ง
แต่หน้าช่างนี่นะยังคือเลือดอยู่วันนี้ไม่สวยเลยค่ะเจ๊เจี๊ยบไม่สวยเลย
อาฉันยังไม่แต่งจ้ะ
เธอจะสวยตอนไหน
ตอนไหนก็เรื่องของฉันแหละฉันสวยไม่ได้นานเลยฉันแป๊บเดียวฉันก็สวยละ
ฉันไม่ได้สวยยากกว่านั้นแบบ
เออ
อืม อืม โอ้ยฮ้อน หนังแห้ง ไปแห้งกว่าเป่าจี้ หมายความว่าแนวใด โทรศัพท์กะวูบวาบวูบวาบ
ตอนแรกมันเย็นเหรอ
เออ
เห็นไหมเนี่ย ตรงนี้มันไม่สวยเลย ผมต้องเอาออกอีก
อ๋อ มันโป๊กอยู่ อย่ามัน
เธอเนี่ยไม่ได้นั่นเลยนะ มันไม่สวยเห็นไหม ต้องเอาออกนิดนึง
ยังไงอ่ะ มันโกนก็เวิร์กอยู่อ่ะ
อ้าว
แล้วเธอเอ๊ะทำยังไงอ่ะ บอพอละ ไม่เชื่อเธอหรอก
สวยแล้วอะ
โอ้ย เอาแป้งมาใส่แล้วคือหัวหงอกเลยบัด
ก็เพิ่นบ่ได้บอกให้ทาแป้งนะหัว
เป็นจังได๋คะพี่น้องคะ
สวยแล้วค่ะ
ยังเจี๊ยบเฮ็ดให้ดิฉันน่ะมันโออยู่บ่คะ
รอดูคอมเมนต์ สวยค่ะ เจ๊ศรีสวยว่ะ
สวยนะพ่อฉัน ส่ำนี้ล่ะ
ส่ำไหนล่ะ
งามบ่งามก็คอมเมนต์เข้ามาได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ แค่นี้เนาะ เอาล่ะ
อะไรจบแล้วเหรอ
โอ๊ย จะยากอะไรเนาะพี่น้อง
โอ๊ย ตายแล้ว ฉันยังไม่สวยเลย รีบจบคลิปแล้วอะ ฉันยังหน้าผีอยู่เลยอะ
ข้างๆบ้านนี่เพิ่นเสีย
สวัสดีค่ะ
อ้าว
อ้าว ให้ก็ปืน